นี่คุณขายของสกปรกอย่างนี้ได้ไงอ่ะฉันกินไม่ได้หรอกนะ
ไม่สกปรกนะจะสกปรกได้ยังไงร้านฉันน่ะถูกสุขอนามัยสุดๆแล้ว
แม่ค้า เอาไก่หนึ่งน่อง แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ
แป๊บนึงนะ
แม่ค้า ขอแบบไม่ไหม้นะครับ
จ้า
เดี๋ยวแม่ค้า
ฮะ
ทำไมเอาอันไหม้ให้ผมแบบนี้เนี่ย
ก็เป็นคนสั่งเองบอกว่าไม่ไหม้ไงก็เนี่ยไม่ไหม้
ก็เนี่ยดำขนาดนี้ใครจะไปกินลง
นี่ลูกค้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะก็บอกเองว่าเอาแบบไม่ไหม้
ก็เนี่ยชิ้นนี้ก็ไม่ไหม้เนี่ย เอาชิ้นนี้ให้ผมดีกว่าเปลี่ยนเลย
ค้านี่ มียุ่งยากจริงๆเลย
อืม แล้ว
ข้าวเหนียวสองห่อนะ
ข้าวเหนียวสอง ทำไมร้านแม่ค้าแมงวันเยอะจังเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยฮะ อยู่กลางแจ้งแบบนี้ก็ต้องมีแมงวันสิถ้าไม่อยากมีแมงวันก็ไปซื้อในห้างนู่น
อ่า
อ่ะ30 บาท
เพื่อนอะไรเนี่ย
เปื้อนอะไรล่ะ จริงเลย
ฉันเอาน่องหนึ่งปีกหนึ่งแล้วก็ข้าวหนึ่งห่อค่ะ
ได้จ้า
นี่น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกตาแดงรู้จักหรือเปล่า
ค่ะ แล้ว เผ็ดมากไหมคะ
โอ้ยเผ็ดไม่มากหรอกอย่างหลานฉันอะอายุ7 ขวบกินได้สบายๆเลยและนี่รู้ไหมเจ้าเนี้ยเป็นตำนานเลยนะฉันกินตั้งแต่เล็กๆเลย อร่อยมาก
งั้นฉันเอาอีกสองอันนะคะ
ได้จ้า
ฮัลโหลเตง อ๋อเขาอยู่ร้านไก่ทอดอะไม่เอาเหรอ จ้ะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรตกเลยนะคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร สองแล้วก็น้ำพริกตาแดงอีกสองนะ นี่จ้า
ทั้งหมดกี่บาทคะ
น้ำพริกตาแดง10น่องไก่ปีกไก่5 4 5แล้วก็50พอดีจ้ะ
นี่ค่ะ
พอดีเลยเนาะเหมือนเตรียมมาเลยอะ
แม่ค้าคะ
หืม
ทำไมมันมีทรายแล้วก็เศษใบไม้อ่ะ
เออถ้าเป็นเศษใบไม้น่าจะนี่แหละเพราะว่าร้านฉันมันอยู่กลางต้นไม้พอดีอะสงสัยใบไม้มันหล่นใส่
แต่นี่มันมีไข่แมลงวันเต็มเลยนะคะแม่ค้า นี่คุณขายของสกปรกอย่างนี้ได้ไงอ่ะฉันกินไม่ได้หรอกนะ
ไม่สกปรกนะจะสกปรกได้ยังไงร้านฉันน่ะถูกสุขอนามัยสุดๆแล้ว
แบบนี้มันจะไปถูกสุขอนามัยได้ยังไงอะคะถุงมือก็ไม่ใส่หมวกก็ไม่มี อุ้ย เราดูสิ แมลงวันมันเกาะไก่คุณเต็มเลยอะ
โอ๊ย มันก็ก่อแป๊บเดียวฉันปัดตลอดมันจะไปไข่ใส่ได้ยังไงล่ะ
ไม่รู้แหละฉันขอเงินคืนเลยค่ะ50 บาท
โอ๊ยฉันไม่คืนเงินให้หรอกนะซื้อไปแล้วอ่ะไป
เออฉันเอาให้หมาแถวนี้มันกินก็ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่อยากจะให้หมาให้ไก่ให้กากินก็ตามใจสิ แหมมากล่าวหาร้านฉันว่าสกปรก จริงเลยอ่ะลูกค้าสมัยนี้นี่นะอยากกินฟรีละสิ
แม่ค้า ทำไมทำแบบเนี้ย
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงผมเห็นนะแม่ค้าเอาไก่ทอดที่ตกแล้วอ่ะขายให้กับลูกค้า
โอ้ยก็แค่ไก่ตกเองไม่เห็นจะเป็นไรเลย เนี่ยฉันน่ะก็รีบหยิบขึ้นมาแล้วปัดปัดปัดเรียบร้อยเชื้อโรคยังไม่ทันเข้าเลยคุณ
เชื้อโรคยังไม่ทันเข้าอย่างนั้นแม่ค้าลองเอาไก่ที่มันตกแล้วอ่ะไปให้ญาติพี่น้องแม่ค้ากินดูไหม
ไม่ดีหรอกของสกปรกแบบนั้นน่ะเอาไปให้ญาติฉันกินเดี๋ยวก็ ไม่สบายเอาหรอก
ก็เนี่ยขนาดญาติพี่น้องแม่ค้าแม่ค้ายังกลัวเขาเจ็บป่วยเลยแต่เนี่ยลูกค้าอุตส่าห์เอาเงินมาให้แม่ค้าทำไมไม่คิดถึงหัวอกเขาบ้าง
ไม่รู้แหละ ก็แค่ลูกค้าคนเดียวเองที่ฉันทำอ่ะ จริงๆลูกค้าฉันก็มีเยอะแยะไม่เป็นไรมั้ง
แม่ค้ารู้ไหมถ้าเขาอ่ะเอาไปโพสต์ลงโซเชียลอ่ะ ผมว่าร้านแม่ค้าเจ๊งแน่ๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่แม่ค้ารู้จักพลังโซเชียลน้อยเกินไปนะแม่ค้า ระวังเขาจะแบนร้านเอานะ
ไม่เป็นไรหรอก นิดเดียวเอง
รู้ไหมเวลาขายของสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสะอาด ถ้าไม่มีความสะอาดนะ รับรองถึงจะขายดีแค่ไหนก็ช่างเถอะ สักวันลูกค้าก็จะหาย
อ๋อเดี๋ยวฉันจะพยายามปรับปรุงหาอะไรมาปิดละกันแล้วนี่จะมาซื้อปีกไก่หรือน่องไก่ล่ะ
วันนี้ผมยังไม่เอาดีกว่าเอาไว้วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนแล้วกัน
เออให้มันพูดแล้วต้องทำให้ได้ล่ะ
ได้อย่างนั้นผมไปก่อนละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปลอมอะไรจริงจังเนี่ย
แม่ค้าครับ
ฮะ
ผมขอซื้อน่องไก่1ชิ้นครับ
โอ๊ยน่องไก่เหรอวันเนี้ยมันโดนแมลงวันตอมหมดแล้วไม่รู้ไปไข่ใส่น่องไหนบ้างเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันค่อยมาอุดหนุนฉัน
อ๋อได้ครับอย่างนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมค่อยมาซื้อก็ได้ครับ
จ้าขอบใจนะ
ครับ
ร้อนจริงเลย ไม่ติดว่ารีบอะ นี่มันนั่งหรอกนะวินมอไซค์อะเท่าไหร่
20 บาทครับ ครับ
อะ แกจะมานั่งบื้ออะไรอยู่ตรงนี้นี่ ออกไปได้แล้ว
ฮัลโหลครับ
อะ นี่เป็นแกเองเหรอที่นัดมาดูบ้านเช่าหลังเนี้ย
ใช่แล้วครับผมอยากจะเช่าบ้านหลังเนี้ยครับ
โอ้ย อย่างแกนี่นะ จะมีปัญญาอยากจะมาเช่าบ้านหลังละ20,000ขับวินมอไซค์ได้ครั้งละ10 บาท20 บาทอ่ะฉันว่าเก็บเงินอ่ะไปซื้อรถยนต์ให้ได้ก่อนดีไหม กระจอกว่ะ
แต่ ผมไม่มีเงินก็จริงแต่ว่าน้องสาวผมจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้อะครับ
น้องสาวก็คงเป็นแค่แม่บ้านเลยสิ มาเช่าอ่ะมาอยู่กันหลายคนไม่ได้นะรู้ไหมว่าเจ้าของบ้านอ่ะเขาไม่โอเคมาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก๊กแบบนั้นอ่ะ รำคาญคนอื่นเขาแย่
ผมและน้องสาวมาอยู่กันแค่สองสามคนเองอะครับไม่ได้อยู่กันเยอะขนาดนั้นค่ะ
ฉันเห็นมาหลายรายละไอ้พวกที่มาอยู่กัน2-3 คนน่ะเหรอ ผ่านไปเดือน2 เดือนนะ ยกมาทั้งขโยงไม่รู้ว่ายกมาจากไหนอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้อยู่กันเป็น10อะ บอกว่าเจ้าของบ้านไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ออกไปได้แล้ว
แต่ผมอยากเช่าบ้านหลังนี้จริงๆนะครับ
ถ้าแกอยากเช่าบ้านน่ะเหรอ แกเห็นทางเข้าไหม มันจะมีซอยเล็กๆอ่ะ ขับรถเข้าไปข้างในนะสุดซอยเลย มีบ้านหลังนึงก็ ทำใจหน่อยพอดีมันเก่าๆอ่ะ เป็นชั้นเดียวเดือนละ 3,500 น่าจะเหมาะกับแกอ่ะ
เออ ผมไม่ได้ต้องการบ้านแบบนั้นนะครับแต่อยากได้แบบนี้ครับมีสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย ก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้เช่า ออกไปเถอะแป๊ะ ไม่ชอบจริงๆเลยกระจอกก็กระจอก อ่ะ รถคุณเข็มมานี่
ผมอยากจะ
คุณเข็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
อุ้ยไม่มีอะไรเลยค่ะคุณเข็มฉันจัดการปัญหาทุกอย่างให้คุณเข็มแล้วนะคะ
พอดีว่าคนคนนี้บอกว่าผมไม่สามารถเช่าบ้านหลังนี้ได้ครับเพราะเห็นว่าผมคงไม่มีปัญญาเช่า
อ่ะก็มันจริงนี่ น้ำหน้าอย่างแกจะมีปัญญาเช่าบ้านหลังละ20,000ได้ยังไง ขับวินมอเตอร์ไซค์เองนะ
คุณลินคะ ทำไมคุณพูดจากับลูกค้าแบบนี้ล่ะ
ก็มันจริงนี่คะคุณเข็ม ก็ดูน้ำหน้าอย่างมันสิ ไม่มีปัญญาหรอกค่ะคุณเข็มไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ
งั้นดีเลยค่ะ งั้นหลังจากนี้ต่อไปคุณลินไม่ต้องมาเป็นนายหน้าให้ฉันแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาบ้านฉันไปปล่อยให้คนอื่นเช่าด้วย เดี๋ยว10หลังที่เหลือฉันเป็นคนจัดการเองค่ะ
อะ ทำไมล่ะคะคุณเข็ม ทุกวันเนี้ยฉันก็ดูแลลูกค้าคุณเข็มอย่างดีเลยนะคะ
จริงอยู่ค่ะว่าคุณดูแลลูกค้าฉันดีมาก แต่บางทีคุณเองก็ชอบตัดสินคนอื่นจากภายนอก มองเขาแค่อาชีพอะฉันว่าแบบเนี้ยไม่ยุติธรรมหรอกนะคะ แล้วจริงๆแล้วอะลูกค้าเป็นคนติดต่อฉันมาตั้งนานแล้วค่ะ นี่ถ้าไม่ติดว่าฉันมีธุระฉันคงไม่ให้คุณมาดูแลเขาหรอก
ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ฉันขาดคุณเข็มไปลูกค้าคนอื่นฉันก็มีตั้งเยอะแยะอะ ฮัลโหลค่ะคุณเพชร
ฮัลโหลครับคุณลิน
อ๋อเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวคุณเพชรเดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปหาลูกค้าใหม่ให้คุณเพชรเลยนะคะ
บ้านเช่า20หลังของผมอะคุณไม่ต้องมาดูแลแล้วนะผมได้นายหน้าคนใหม่แล้ว
อะ ทำไมล่ะคะฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้วันซวยอะไรเนี่ย
ให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่ต้อง สุดจริงๆเลย เดินแค่2 โลมันจะเป็นอะไรไป
คุณลูกค้าคนที่มาดูบ้านใช่ไหมคะ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ
ไม่ต้องจำว่าไม่ไหน
ได้ครับ
ทางนี้เลยค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
โอ้ บ้านหลังใหญ่จังเลยนะครับ
พี่ไม่ต้อง acting หรอกเขารู้กันหมดแล้ว
ใช่ผมว่าคุณสองคนแสดงเก่งมากเลยอะลองไปเล่นหนังสักเรื่องดูไหม
ชีวาคะไม่ต้องยุ่งค่ะ คุณคนขับรถดิฉันขอความกรุณาให้คุณเนี่ยย้ายรถดิฉันเข้ามาในบ้านด่วนเลยค่ะตอนนี้มันร้อนมาก
ครับครับ
เดี๋ยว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 นี่ชีวาทำอะไรไม่ต้องกางร่มในบ้าน
อ๋อ
ไปได้แล้ว จะตลกไปถึงไหนเนี่ย
น้องตลกวะ
อืม
เออเข็มทำไมต้องให้พี่ทำแบบนี้ด้วยเข็มก็รู้นี่ว่าพี่อะไม่ชอบโกหกคนอื่น
นี่ขนาดไม่ชอบโกหกนะเนี่ยยังแสดงดีขนาดนี้เชียว เออ ก็คือมีลูกค้าฉันอะเขาร้องเรียนมา ว่านายหน้าที่เนี่ยดูแลไม่ดี ฉันเนี่ยได้ยินมากับหูนะ วันนี้ก็เลยต้องมาเห็นกับตาตัวเองอะ
อืม เป็นพี่นะไม่จ้างนายหน้าให้มันเสียเงินหรอกเสียดายตังค์
ไม่อยากเสียเงินว่างั้น
อืม
แหมที่ตัวเองอะเอาบ้านสองหลังให้น้องดูแลเลยนะหัวหมอจริงๆเลย
เออก็ดูให้หน่อยพอดีว่าพี่ไปขับวินไม่ค่อยมีเวลาดู
ฉันว่าจริงๆแล้วอะพี่ไม่ต้องขับวินก็ได้นะทุกวันเนี้ยพี่ก็อยู่สบายอยู่แล้วนี่มีกินมีใช้ไม่เห็นลำบากเลยเสื้อเนี่ยเอาไปขายได้แล้วเสื้อวินอะ
โอ้ยทำอย่างนั้นได้ไงเข็มรู้ไหมเสื้อตัวเนี้ยกว่าพี่จะได้มาราคามันแพงมากเลยนะและอีกอย่างพี่มีกินมีใช้ได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าการขับวินทั้งนั้นเลยนะ
จ้าแล้วนี่ไม่ไปขับวินเหรอ
อ๋อเออ พักแป๊บนึงอ่ะพอดีว่ามันร้อนอ่ะอุตส่าห์เข้ามาในบ้านแล้วก็ขอนั่งเย็นๆแป๊บนึง
เออถอดเสื้อวินก็ได้อยู่นอกเวลางานนี่
เออ แล้วในบ้านมีไฟไหมเนี่ย
มีสิพี่ก็เปิดสิเป็นบ้านโครงการ
อ๋อได้ ร้อนจังเลยเปิดแอร์ซะหน่อยวะเอ๊ะมีรีโมทอะไรไหมเออ
ใจเย็นเปิดแอร์เลยเหรออุ้ยจริงๆเลยพี่คนเนี้ย
อืม
เสีย